สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoroโอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนกันยายน 2566 นี้นะคะ เรามาเริ่มคำทำนายกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งของอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิดและแนวทางการปฏิบัติในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเพชรเม็ดงาม เป็นเพชรอันล้ำค่า หมายความว่าไงกับเรื่องนี้นะคะ ก็หมายความว่าช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสนใจหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีพลังบวกหรือว่าเป็นเพชรเม็ดงาม มีคุณค่าด้วยตัวของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้ เป็นความสามารถ เป็นรูปร่างหน้าตา เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นตัวของเรานั้นเนี่ย เรารู้สึกว่า ฉันภูมิใจในตัวเองเหลือเกิน เราเป็นคนที่ให้ค่ากับตัวเอง หรือว่ามองตัวเองในแง่ที่ดีมากขึ้น มากกว่าที่เคยเป็นมา ก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีว่าแสดงว่าชีวิตโดยภาพรวมช่วงนี้มันก็อยู่ในจุดที่กำลังจะดีขึ้นหรือว่าโอเคมากขึ้น หรือคุณอาจจะได้รับการดูแล take care ใส่ใจจากคนรอบด้าน ได้รับการที่เหมือนคนอื่นเขาทำว่าเราเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา ก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่าแบบนี่แหละ คือความรู้สึกที่มันเติมเต็ม แล้วก็ฉันรู้สึกว่าฉันมีค่าในตัวเองเหลือเกินนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระ เป็นตำแหน่งของเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินโดยตรงนะคะ การเงินในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันเป็นเทียนไพ่ดับนะคะ แบบเป็นเหมือนกับเทียนดับ <laughs> ไพ่เทียนดับนะคะทุกคน โอ้ยขออภัยนะคะในความพูดผิด พูดใหม่ตรงนี้นะคะ ก็คือมันเป็นเรื่องของ สภาวะของการหยุดนิ่ง หรือสูญหาย หดหาย หายไปอะไรเงี้ย พอมันแปลความหมายในเรื่องของเงินเนี่ย ก็คือช่วงนี้เนี่ยการเงินมันก็จะนิ่งๆ มันไม่ได้หายไปแบบ 100% เต็ม แต่ว่ามันก็มีหายไปบ้างในบางส่วน หรือว่าบางคนอาจจะเผลอพลั้งพลาดเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินผิดทำเงินสูญหาย หรือทำกระเป๋าตังหาย มีบัตร ATM มีบัตรเครดิต มีบัตรเดบิต อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับพวกกระเป๋าสตางค์หรือว่าทรัพย์สมบัติที่มีค่าโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้นะคะ แบบระวังเกี่ยวกับพวกเกณฑ์ของเราเนี้ยจะสูญหาย แล้วก็ถ้าถามถึงรายได้รายรับที่เราหาได้จากการทำงานเนี่ยก็เป็นช่วงที่เรียกว่า มันจะมีบางส่วน บางงานที่มันหายไปเกี่ยวกับเรื่องของรายรับนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆยังไม่ได้มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากขนาดนั้นรวมไปจนถึงเรื่องของแบบ lucky ตัวเลขแบบ lucky number อะไรเหล่านั้นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะก็คือสังคมเพื่อนฝูงนะคะสังคมเพื่อนฝูงในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าต่างคนต่างอยู่ด้วยความที่เขาก็อาจจะมีธุระปะปังส่วนตัวของเขาเราเองก็อาจจะมีชีวิตของเราในแบบของเราแล้วก็ในความสัมพันธ์เนี่ย หลังๆมาคุณก็รู้สึกว่าคนที่จะใช่หรือคนที่จะจริงใจที่มันจะมีความแบบเปิดเผยกับเราแบบอย่างแท้จริงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เหมือนเริ่มรู้สึกได้เหมือนเริ่มรู้ตัวนะคะเหมือนเจอกันพอเป็นพิธีเหมือนกับมันไม่ได้รักกันขนาดนั้นน่ะเหมือนกับเป็นสังคมที่มันมีให้มันรู้ว่ามันมีนะคะก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะปลีกตัวออกมาจากสังคมที่เคยมีอยู่หรือว่าการติดต่อกับเพื่อนฝูงนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรกันมากมายเหมือนเดิมหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเหมือนที่เคยเป็นมาต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุ เรื่องของครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องนะคะในแง่มุมของครอบครัวนั้นเนี่ยมันก็จะมีการได้พบเจอกันมั่งหรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อผ่านโทรศัพท์ผ่านโซเชียลมีเดียผ่านโลกออนไลน์นะคะคือเหมือนกับช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวพอสมควรเลยเหมือนกันนะสังคมเพื่อนฝูงก็ไม่เจอสังคมครอบครัวก็อาจจะได้ไปเจอบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าน้อยนักส่วนใหญ่ก็มักจะส่งข่าวผ่านทางโซเชียลอะไรกันมากกว่าหรือว่าถ้ามีเวลาว่างFaceTime มาหาอะไรเงี้ยเพื่อว่าเราไม่ได้เจอกันบ่อยเราคิดถึงกันอะไรเงี้ยก็อาจจะมีอยู่บ้างนะคะแต่เจอตัวจริงเนี่ยเซเลบค่ะช่วงนี้เจอยากเหลือเกินอาจจะด้วยงานด้วยเงินที่เรากำลังมีความมุ่งมั่นในช่วงระยะเวลานี้ด้วยก็เป็นไปได้ต่อมาค่ะบรรทัดที่2ไพ่ใบแรก ตำแหน่งของปุตตะนะคะ ก็คือเรื่องของลูกหรือบางครั้งไพ่ตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะหมายถึงสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่เราอยากจะทำนะคะซึ่งปรากฏไพ่ U-turn นะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าเป็นเรื่องลูกนะคะใครก็ตามที่เคย ผิดพลาดหรือพลาดหวังกับเรื่องนี้ไปที่ผ่านมาช่วงนี้ก็จะกลับมามีความคาดหวังได้ใหม่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะก็ใช้คำว่าอะไรก็ตามที่มันเคยเป็นแบบแผนเป็นความคิดเก่าๆเป็นงานเก่าเป็นคนรักเก่า อุ้ยหรือว่าเป็นโปรเจกต์เก่าๆที่เราเคยคิดเอาไว้อะไรเงี้ยมันจะถูกกลับมาทำได้ใหม่หรือเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยมี passion กับมันได้ใหม่ในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะก็คือเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอันตรายเลวร้ายที่เราจะต้องระมัดระวังหรือว่าจะต้องเตือนกันนะคะมันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับความใกล้ชิดช่วงนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังโรคติดต่อพวกโรคไข้หวัดเอยหรือว่า สถานการณ์โควิดเอยถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นแล้วก็ตามแต่นะคะแต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้หายไปแบบ 100% บนโลกใบนี้นะคะทุกคนก็ถ้าไม่เป็นได้เนี่ยก็น่าจะดีมากกว่าน่าจะได้แบบไม่ต้องมาเหนื่อยหรือว่ามาเจ็บตัวมาเป็นไข้เป็นป่วยนะคะช่วงนี้เรื่องของโรคติดต่อเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆรวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับพวกเรื่องสายตาด้วยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะก็คือเรื่องของเกณฑ์การงานนะคะการงานได้ไพ่ครอบครัวนะคะเป็นภาพแบบแม่ลูกกอดกันก็หมายความว่าคุณอาจจะทำงานกับครอบครัวก็ได้ทำธุรกิจครอบครัวก็ได้หรือคุณรักในงานนี้ คุณรักในธุรกิจนี้คุณรักในสิ่งที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้มากประหนึ่งเหมือนกับเหมือนแม่รักลูกอะไรเงี้ยคือเราอินอะเราอินจัดอะกับงานที่เราทำนะคะหรือถ้าคุณทำธุรกิจแล้วเกี่ยวกับพวกแม่และเด็ก work มากดีมากหรือว่าเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับ เหมือนการให้การบริการการ take care ดูแลผู้อื่นอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะทำได้ดีมากเป็นพิเศษในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วก็รวมไปจนถึงถ้าถามว่าองค์กรเขาดูแลเราแบบไหนก็ดูแลเหมือนแบบประหนึ่งเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันคือดูแลเราได้เป็นอย่างดีมากก็ไม่แปลกใจถ้าเกิดว่าคุณจะอินกับงานและองค์กรที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน ต่อมาค่ะไพ่ใบสุดท้ายเป็นตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะความรักในกรณีของคนโสดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะปรากฏไพ่เด็ก ความรักสำหรับคนโสดมีความสุขกับความโสดเหลือเกินแจ่มใสร่าเริงเหลือเกินจนคนมีคู่บางคนอาจจะอิจฉาด้วยซ้ำไปเหมือนกับคุณใช้ชีวิตแบบไม่มีปัญหากับใครอยู่อย่างมีความสุขอยู่กับตัวเองไม่ต้องระแวงใครทั้งนั้นไม่ต้องไปตามจับผิดใครมันก็เป็นความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เรียกได้ว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบปิดกั้นว่าเฮ้ยใครเข้ามาอย่าเข้ามามันไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าณวันเนี้ยณจุดเนี้ยถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็พูดได้เต็มปากว่าฉันก็มีความสุขกับสิ่งที่ฉันเป็นอยู่หรือถ้าเป็นกรณีของคนที่มีคู่อยู่แล้วมีความรักอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ก็ความรักสดใสนะแบบเอ้ยถ้าอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ก็โอ้โห หอมหวานฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนะคะน่าอิจฉานะคะแล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้วเป็นชีวิตคู่แล้วถามถึงเกณฑ์ของการมีลูกมีโอกาสจะมีลูกอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวค่ะโอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนกันยายน 2566 นี้นะคะ